เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาต่อในเซิร์ฟเดิมครับผมก็ยังไม่ได้ไปเซิร์ฟไหนนะวันนี้ก็มาในเซิร์ฟเดิมครับ และคนก็ยังพอมีให้ยิงเนี่ย มาเดี๋ยววันนี้ก็จะมาล่าเหมือนเดิมครับในเซิร์ฟนี้ไม่รู้ว่าเป็นเซิร์ฟวันที่เท่าไหร่ละ เราเล่นอย่างเดียวไม่ได้นับเลย แต่ว่าตอนนี้ครับดูดิ เราเจอเหยื่อละ นี่ไง เฮ้ย อย่างนี้ผมว่ามันลงไปยิงชัวร์ รอจังหวะที่มาลงมา เฮ้ยลงแล้ว และนี่ไงและเรียบร้อย นี่ไง และก็ร่วงไปครับตัวขี่เพกาซัสเนี่ย เดี๋ยวมาดูสักหน่อยครับว่าจะมีของอะไรบ้าง นี่ อันนี้ก็เป็นเซิร์ฟหลายวันเลยครับผมว่า น่าจะเป็นเซิร์ฟ สี่ห้า วันปะ นี่วันนี้ก็น่าจะเจอแบบพวกสัตว์ประหลาดแปลกๆนะพวกมังกรนี่คือน่าจะเจอครับวันนี้เนี่ย เป็นเซิร์ฟหลายวันไงเดี๋ยวก็ต้องมีคนเล่นแน่ ไป เฮ้ย แล้วดูครับข้างหน้าเราตอนนี้ก็ อ่า มีคนขี่เพกาซัสเนี่ย และเรียบร้อยครับร่วงไป ดูของสักหน่อย ฟับนี่ไงแล้วก็ได้เป็นปืนฟาร์มาร์ทครับกับยูซี่นะ เก็บมาแล้วก็มีของสร้างบ้าน แสดงว่าวันนี้ก็มีคนแบบลงมาใหม่นะนี่ เราได้นัวแน่ครับ มา ตอนนี้คือกระเป๋าเต็มละ
Nice.
เก็บของมานิดเดียวก็เต็มแล้วเนี่ย
Follow me.
เดี๋ยวให้คนในทีมมาเก็บนะ เฮ้ย นี่ไง แล้วก็มีคนขี่ม้าครับข้างหน้าเรา มาจัดสักหน่อยสิ และก็ร่วงไป มีของไหม ฟับโอ้โหและตัวเปล่าว่ะ นี่ไง แสดงว่าน่าจะมาดูห้องเขียวนะตัวเปล่าเลย ไปไปต่อครับ ตอนนี้มีคนเปิดห้องการครับดูดิ นี่แล้วก็เป็นห้องม่วงด้วยนะเฮ้ย อยู่ข้างนอกอย่างนี้นี่ไง อยู่ข้างนอกก็เสร็จโจรเฮ้ย ไม่ได้คือ อย่าบอกว่า มีมังกรมานะ ตอนนี้ผมเก็บสัตว์แล้ว โอ้โหดูดิ นี่ครับจริงด้วย อันนี้ก็เป็นเซิร์ฟหลายวันแล้วไงก็มีมังกรเลยเนี่ยเริ่มมีคนใช้แล้ว นี่ แสดงว่าจะรอผมออกชัวร์แล้วก็ มาแอบในนี้เลยครับเดี๋ยวจะไปโดนพิษมันเนี่ย ว้า แต่ว่าไม่เป็นไรครับเราก็หนีไวนะ เดี๋ยวออกไปก็เรียกยูนิคอร์นมาแล้วก็บินกลับเลย ไม่น่าอยู่ละแล้วก็ฟับ แล้วก็ไปครับ นี่ไง โอ้โห เจอมังกรว่ะ ของจริงพวกนี้แล้วก็เล่นโคตรไว แล้วก็มีมังกรกันแล้วเนี่ย ไปเราก็กลับบ้านดีกว่าครับแต่นี้ก็พอได้ของมา เดี๋ยวเอาไปเก็บแป๊บหนึ่ง นี่ไง ตอนนี้เจอบ้านคนครับน่าจะเป็นบ้านที่เรียกแร่เมื่อกี้เนี่ย น่าจะไปบูสแร่นะกำลังสร้างบ้านเลย เดี๋ยวมายิงเล่นสักหน่อย เสียงเท้าก็มี สองสาม เสียงนะ นี่น่าจะมี สองสาม คน แต่ว่า เราโดนเห็นแล้วแต่ว่ามาดิ อยู่ซี่เป็นสองกระบอกเลย อย่าไปกลัวครับรูดยาวๆเฮ้ยมาแล้ว นี่ไง นี่นะลูกซองมาหอ มีตัวใหม่มา อย่างไปครับ นี่ผมว่าต้องถมผมแน่เนี่ยเรามาเล่นอยู่บนบ้านเลย แล้วบ้านนี้ก็หลายคนด้วยเนี่ย แล้วสวยครับได้ปืนฟาร์มาร์ทมา มาดูว่าผมจะรอดไหมไม่รู้ว่าจะถึงบ้านหรือเปล่านะ มาเล่นถึงบนบ้านอย่างนี้เนี่ย reload รอเลยไอ้ปืนยูซี่เนี่ย เราจะได้รูดครับ อันนี้มีเสียงเท้ามาแล้ว น่าจะออกบ้านมาแล้วเนี่ย เฮ้ยนี่ไง ยิงเลยครับเพกาซัส เฮ้ยนี่ไงและสวยครับเพกาซัสร่วงไป ตอนนี้ก็ล้มไปเลยนะ แต่ว่าคนยังรอดครับ ไปรอเล่นต่อเลย จังหวะนี้เลยครับที่เราจะโดนโถมเนี่ย แต่ว่าพร้อมยิง กระสุนก็ reload พร้อมแล้ว ไม่หอ ไอ้พวกนี้คือมีของปะเนี่ย ผมว่าเล่นอยู่บนบ้านที่คือไม่ถมสักที ผมว่า เราไปดีกว่าครับไปหาคนที่มันใช้ปืนหนักดีกว่านะ ไป เมื่อกี้มีเสียงเท้าครับ อยู่ตรงนี้ชัวร์เดี๋ยวรอยิงเลยนะ แล้วก็กลิ้งฟับ เฮ้ย นี่ไง แล้วก็ลูกซองหูยแล้วโคตรแรงอ่ะ ยิงผมมาสองนัดเหลือครึ่งหลอดเลย เอาเก็บมาครับ มีกลเบากับลูกซอง นี่ แล้วของก็ใช้ได้นะ มีการ์ดฟ้าด้วย เก็บมาให้หมดเลย แสดงว่าเพิ่งฟาร์ม เฮ้ย และดูดิ มีคนยิงผมมาครับ แล้วก็ใช้ปืนแม่เหล็กไฟฟ้าด้วย มาดิ และก็นี่ไง โอ้โห และมันยืนอย่างนี้ ฟับ โอ้โห จริงด้วยครับ เมื่อกี้นี่คือมันยืนนิ่งเลย แสดงว่า มันเก็บปืนเข้าเซฟนะ รู้ว่าผมมายิงเนี่ย ของจริง ไปมาดูบ้านนี้ครับ มีคนอยู่ในบ้านเนี่ย
Help me!
แล้วเป็นตัวเปล่านะ ไป ไปดีกว่าครับ เราเจอบ้านที่แบบว่าใช้ตัวเปล่า อะไรเงี้ยเนี่ยเราก็ไปดีกว่า
Help me!
อย่าไปเล่นครับของน่าจะไม่มี
Help!
อันนี้ผมบอกเลยว่าคนเยอะจริงอ่ะ ดูดิ นี่ ตอนนี้คือ ทั้งมังกรยูนิคอร์นแล้วก็มีแบบเสือสองหัวด้วยนะ เอาเรื่องจริง นี่ น่าจะมีครบเนี่ยสัตว์เลี้ยงผมว่า น่าจะเกินห้าตัวแถวนี้เนี่ย ตัวที่บินได้เนี่ย นี่ไง มันเยอะจริง นี่ ดูดิ มังกรว่ะ ตอนนี้เสือผมนี่คือ skill มันยังไม่ค่อยดีนะ ถ้ายิงตอนนี้มันยังไม่แรงอ่ะ เฮ้ย ดูดิ นี่ไง มังกรโดนยิงแล้ว โดนเสือยิง แล้วเสืออยู่ไหนเฮ้ย โอ้โห อยู่ข้างบนครับ เอาเรื่องว่ะ ดูมันยิงดิ นี่ โคตรเฟี้ยว แต่ว่าของผมน่าจะเบาอ่ะ เพราะว่า ตอนนี้มันเป็นแบบ skill ทั่วไปที่ไม่ใช่ skill ยิงอ่ะ เดี๋ยวเราค่อยไปแบบ อ่า สุ่ม skill นะ ไว้ค่อยหามาเล่นกัน แต่ว่าน่าจะหมดเยอะอยู่ครับ จะส่งกลับนี่คือใช้ เก้าร้อย คูปองเลย หมดเยอะจริง โอ้ย มาเปิดสักหน่อยสิ มังกรนี่คือมันล่อเราจริงๆ มายิงจากตรงนี้เลย โอ้ย ดูดิ โอ้โห แล้วยิงไปนี่คือเข้ามังกรเต็มๆอ่ะ เราจะอยู่ที่เดิมไม่ได้ครับ เดี๋ยวน่าจะมีคนมายิงผมนะ ดูดิ นี่ไง เดี๋ยวนี้คือสัตว์เลี้ยงที่มันบินได้นี่โคตรเยอะอะ ผมว่าถ้าเราไม่มีนี่คือน่าจะเล่นยากอะ แต่ละคนนี่คือมันมีกัน ขนาดปกติผมไม่ค่อยได้เล่นสัตว์อย่างนี้นะ เดี๋ยวนี้ต้องมาทำอะ เพราะว่า เราเจอเยอะไง มีแทบทุกคนน่ะ ไอ้พวกเพกาซัสอะไรอย่างงี้เนี่ย ใครมีสัตว์โกงๆก็โกงไป นี่ ตรงนั้นก็ ยูนิคอร์นนะ เดี๋ยวมายิงเลย เดี๋ยวมายิงให้ดูครับว่าต้องยิงยังไงเนี่ยเราก็เข้าหลังเลยครับ จังหวะที่มันนิ่งอย่างนี้ เราก็ใช้โอกาสได้เลยครับไปยิงหลังมัน และเรียบร้อยครับนี่ไงยูนิคอร์นร่วงไปแต่ว่าเราก็ต้องไปเลยครับโอ้ยดูดิ เหมือนแม่เหล็กไฟฟ้าไปแล้วเพกาซัสก็มา คนเยอะจริงแต่นี่ผมว่าเราลงพื้นไม่ได้อะลงไปผมน่าจะตายเพราะว่า เราก็มาคนเดียวไงคนอื่นโคตรเยอะ มันวิ่งกันเป็นทีมเลยครับเราคนเดียว นี่ เราค่อยหาโอกาสดีๆนะ นี่ แล้วมีเสียงแลมโบมา มันจะเดือดเกินไปละ ดูดิ แลมโบครับเสียงเท้าก็มี ตอนนี้ผมว่าผมน่าจะไม่ลงถึงพื้นน่ะ ลงไปนี่ตายแน่ครับคนมันเยอะไป ตอนนี้เหมือนกับว่าเราจะชิงเหรียญเลย แต่ก็ดีครับที่ไม่เห็นหุ่นยนต์นะ ตอนนี้ยังไม่มีคนใช้เนี่ย มีแค่สัตว์เลี้ยงกับแลมโบ นี่ ตอนนี้ airdrop หายแล้ว มีคนได้ไปเลยครับ ไม่รู้ว่าใครได้ไปคนมันเยอะไปนะ ตอนนี้คืออย่างม่วงเลยว่ะ ไม่รู้ว่าใครเป็นใครอะ เฮ้ยและนี่คือตัวมังกรครับอยู่ข้างล่างอย่างนี้เสร็จโจร และเรียบร้อยครับตัวมังกรร่วงแล้ว แต่ว่าเราจะไปเก็บของไม่ได้นะดูดิ คนเยอะ เราต้องบินอย่างเดียวครับ อยู่กับที่นี่คือเรียบร้อย นี่ไง โอ้โห และมันก็เยอะไป จะเล่นยังไงเนี่ย และก็ร่วงครับไป เรายิงร่วงแล้วก็ต้องขึ้นต่อนะ นี่ ผมว่าแล้วก็ปล่อยพวกมันเล่นดีกว่านะดูดิแต่ละคนก็แบบใช้ปืนไฟฟ้าอะไรอย่างงี้ เราลงไปยังไงก็ตายดูดินี่ก็เป็นพิษมังกร มังกรก็มา มันก็หลายตัวไป ผมไม่รู้ว่าต้องลงตรงไหนเนี่ย ลงไปเดี๋ยวก็ต้องมีแบบตัวลงหลังเราแน่นะเรายิงอะไรงี้ ไปไปดีกว่าครับ มาตอนนี้ได้เดือดต่อเลยครับ ตอนนี้มีตัวร่อนอยู่ข้างหน้าเรา และก็ร่วงไป มา มาซ้ำเลย โอ้ย โอ้โหดูดิ มีปืน เอ็ม เจ็ดหกสอง ครับลงหลังนะ แต่ก็ดีครับที่ยิงได้ และได้ปืนมา แล้วเป็นเสื้อไฮด้วย ของดีครับ ไปแต่ว่าตอนนี้เราก็มีสองคนนะ เราอาจจะได้มาก็ได้ครับ มาลองดู เดี๋ยวมาดูของตรงนี้ครับว่าจะมีของอะไร ฟับ แล้วก็เป็นปืน เอ เค กับ อ่า หมวกเหล็กนะ แล้วก็เป็นเสื้อไฮกับรองเท้าไฮ ของดีครับ แต่ว่าตอนนี้กระเป๋าผมเต็มแล้ว เฮ้ย และมีคนขี่ม้า แต่ว่าร่วงไป ตอนนี้ผมใช้ปืนไฟฟ้าแล้ว นี่ไง เราจะไปยิงคนที่มันขี่สัตว์เลี้ยงนี่คือต้องมีปืนไฟฟ้า เพราะว่า เราถึงจะยิงได้ไง นี่ ตรงนี้มีคน แล้วก็ฟับ และนี่ไง โอ้โห นี่ไง โอ้โห และปืนไฟฟ้านี่คือ damage โดนผมอะ เรายิงใกล้ๆอย่างนี้ เดี๋ยวไปฉีดยาแป๊บหนึ่ง ยิงคนอื่นนี่คือผมเกือบตายอะ ไป ฉีดยาแป๊บ นี่ มีคนมานะ ยูนิคอร์น โอ้โห แล้วก็ร่วงไป นี่ไง และปืนนี้คือไม่มี scope อ่ะ แล้วก็ต้องแบบเล็งไปมั่วๆเลย มา เดี๋ยวไปดูของสักหน่อยครับ ไอตัวบนนั้นนี่คือผมยิงไปยังไม่ได้ดูของเลย นี่มีของไหม นี่ แล้วก็มีเป็นปืน คิว บี ครับ เก็บมา นี่ แต่ว่าตรงนี้คือ AirDrop มันแตกเลยนะ แต่ว่า เรายังลงไปไม่ได้ครับ เดี๋ยวให้เพื่อนในทีมมาแล้วกันครับ แล้วไปเก็บของนะ อันนี้ของผมก็เต็มตัวเนี่ย ลงไปก็เก็บไม่ได้ ระหว่างนี้เราก็คุมเอาแล้วกัน นี่ดูดิ มีคนนะ และก็ร่วงไป นี่ไง ไป ไปขึ้นสัตว์เลี้ยงต่อ อยู่นานไม่ได้ครับ คนเยอะ นี่ แต่ว่าเพื่อนในทีมมาแล้ว เดี๋ยวให้มาเก็บของนะ ของอยู่ตรงนี้ บอกเลยว่าโคตรเยอะ ยังไม่ได้ดูของเลย แต่ว่ายิงได้หลายคนนะตรงนี้เนี่ย นี่
Follow me.
ไปไปดีกว่าครับเดี๋ยวไปเก็บของนะ ตอนนี้ของก็เต็มตัว เมื่อกี้มีเสียงคนเนี่ย เห็นแวบๆ โอ้ย ยูนิคอร์นผมนี่คือไปนอกเมืองเลย เฮ้ยแล้วดูดิ มันหมอบอยู่นะ แล้วแวบๆและก็ร่วงไป มา มาเรียกสัตว์เลี้ยงแป๊บหนึ่งเราก็ต้องแบบ อ่า ใส่ใหม่นะเพราะว่า มันอยู่นอกเมืองไงถ้าเรียกมามันก็ติดกำแพงอะ ไป กลับบ้านครับตอนนี้คือของเต็มตัว แล้วครับไปเก็บของแป๊บหนึ่งแล้วค่อยไปหายังคนใหม่นะ มาตอนนี้เจอคนเรดครับและมันอยู่ในบ้าน สองสาม คนเลยดูดิ นี่ตอนนี้ผมมาหลายรอบมากแล้วแต่ว่า รอบนี้ผมเอาบ้องมา และร่วงหนึ่ง นี่ไง ตายหมดปะเฮ้ย แล้วเหลือคนหนึ่ง หรือว่าโอ้โห แล้วสายแบบสายแท้งเรานี่คือโดนยิงก่อนนะ และเรียบร้อยครับตอนนี้คือร่วงหมดนะ นี่อันนี้ก็เป็นคนไทยครับ เห็นเมื่อกี้ก็มาเคาน์เตอร์เหมือนเรานะก็เลยชวนเข้าตี้เลยเราเป้าหมายเดียวกันไง แต่ว่าได้มาเลยครับ นี่ว่า มันมาใหม่ละ นี่ไงและพวกนี้คือมาเรดอยู่ในบ้านสามคนเลยอะ แต่ก็มีเสียงดาบนะแสดงว่ามันเอาดาบแล้วไปตีเอาอะ ตั้งนานแล้วมันอยู่นี้เนี่ย เดี๋ยวมาเก็บของแล้วกันครับของก็เยอะใช้ได้ เราได้ของมาแล้ว เมื่อกี้มีแบบมีตัวโดนบ้องด้วยเนี่ย ผมเอาสีรูมาไงมาหลายตัวเกินน่ะ โดนยัดมานี่คือทีเดียวร่วงอ่ะ นี่ดูดิโอ้โห ของอยู่นี่ นี่มีดาบในตัวเฮ้ย มีเสียงคนมา รีโหลดให้พร้อม ดูดิ แถวนี้คือศพอย่างเยอะเลย เฮ้ย โอ้โหดูดิมันยิงผมมาแล้ว แล้วดูปืนมันโคตรแรงอ่ะ อันนี้ขนาดผมใส่แบบชุดเต็มนะ โดนทีนี่คือเหลือครึ่งหลอดนะ นี่แต่ก็ดีที่มีที่กำบังครับ ถ้าไม่มีนี่คือเรียบร้อยแน่ นี่ และเรียบร้อยครับร่วงไปศึกนี้คือเราชนะมา เราได้ของมานะ ไป เดี๋ยวไปดูสัตว์เลี้ยงผมสักหน่อยครับไอเสือสองหัวเนี่ยตอนนี้มันอยู่ในเซิร์ฟส่วนตัวนะ ยังไม่ไปถึงไหนเลย skill ก็ไม่ดีเนี่ยเดี๋ยวก็ต้องไปหา re skill เราถึงจะได้ขี่แบบไปหายิงคนนะ นี่มาแล้วดูดิ ตอนนี้เลเวลยังไม่ถึงสิบเลยเซิร์ฟนี้ผมไม่มีอาหารนะไอเซิร์ฟส่วนตัวเนี่ย ไป มันก็ขี่ประมาณนี้แต่ว่าแต่นี่ก็เป็น skill ทั่วไปครับไม่ใช่ skill ยิงเนี่ย ถึงเอาไปยิงคนมันก็อาจจะไม่แรงอะ มาผมบอกเลยว่าถ้าผมจะรี skill นี่คือหมดเป็นพันคูปองแน่นอนนะเพราะว่า จะส่งกลับนี่คือมันก็ใช้เก้าร้อยคูปองเลยใช่ปะ แล้วเราต้องใช้รีอีกเนี่ยผมว่า หมดเยอะครับตอนนี้ก็แบบนี้ไปก่อนนะ เดี๋ยวถ้ารี skill ดีๆมาเวลาก็ค่อยเล่นครับนี่ อันนี้ก็อยู่ในเซิร์ฟส่วนตัวเนี่ยมา มาแต่วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันครับแล้วก็มานัวนะบอกเลยว่าโคตรเดือดน่ะ สัตว์เลี้ยงนี่คือหลายตัวเกินเมื่อกี้มันก็เป็นเซิร์ฟหลายวันแล้วไง นี่ มาวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันครับเวลาก็ค่อยเจอกันใหม่นะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบายครับทุกคนไปผมไปละ